สวัสดีครับ ผมนายวิชญ์พล หวัดสนิท รหัสนักศึกษา 67205107 สาขาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รายวิชา รหัส 11126013 Computer Program and Mechanical Design วันนี้ผมจะมาสร้างแบบแบบ 3 มิติ โดยควิซที่ 3 อันดับแรกเราจะไปมองที่ front page นะครับ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วเราก็จะไปสร้างในชิ้นที่ 2 คือตัวโค้งตัวนี้ ตัวชิ้นที่ 2 แล้วก็เราจะไป extrude ขึ้นมาให้เท่ากับตัวแรก แล้วก็เราก็จะมาสร้างตัวนี้ขึ้นมา ไปเข้าในหน้าโปรแกรมครับ กระดาษ กดโอเค กดตรงผ่านแล้วก็โอเคเลยครับ ลำดับต่อไปก็ไปที่สเก็ต ไปที่ front page โดยผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วก็ผมก็จะไปสร้างในส่วนของเส้นโค้งชิ้นที่ 2 กด A เพื่อสร้างส่วนโค้ง กดเชื่อม กด E ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาบอกขนาดกันนะครับ ระยะ โดยใช้คำสั่ง Smart Dimension 50 นะครับ ปีกความโตอยู่ที่ 50 แล้วก็ 10 ลำดับต่อไป เราก็จะ extrude ตัวชิ้นงานตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ extrude เราก็ไปคลิกสี่เหลี่ยม เราปรับเป็น 30 เราจะให้มัน extrude ขึ้นด้านบนอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะมา extrude ตัวอีกชิ้นหนึ่ง มันจะขึ้นไม่ได้เรากดตัวนี้นะครับ กด sketch เลือกตัวชิ้นงาน ปรับเป็น 10 นะครับ กลับ ถูก ลำดับต่อไปผมจะไปเจาะรูโดยใช้คำสั่ง Hole Wizard นะครับ กดอันนี้ ปรับ IS M5 ครับ เราไปเลือกตัวด้านบน คลิกไปได้เลยแล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension บอก ระยะ 10 นะครับ 10 นะครับ 10 Dimension 10 ลองปรับเป็น ISO นะครับ กดติ๊กถูก เราก็จะได้ในส่วนชิ้นงานนี้มา ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างส่วนนี้ กด P เลือกในส่วนของตัวนี้นะครับ ลำดับต่อไปเราก็ติ๊กหน้านี้ ลำดับต่อไปเราก็มาตั้งองศามันนะครับ ให้เป็น 15 องศา มันก็จะได้ประมาณนี้ ติ๊กถูกนะครับ ไปสเก็ต แล้วก็ ปิดออกนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะสร้างใช้คำสั่งเส้นตรง เพื่อสร้างในส่วน อีกเส้นหนึ่งนะครับ กด A นะครับ เอ้ย กด E ขอ line กด A บอกขนาด และเราต้องใช้คำสั่งเพื่อสร้างวงกลม2จุดโดยอิงจากจุดนี้นะครับ คำสั่ง Smart Dimension 20 40ฐานถึง 32 15 20 มันจะมีระยะห่างอยู่ที่ หลังจากนี้เราก็จะไป extrude มันขึ้นมานะครับ เราจะได้รูปงานออกมาในลักษณะนี้ extrude นะครับ เราจะเลือกเป็น up to 10 แล้วก็มันจะได้ประมาณ ติ๊กคลิกลงนะครับ หลังจากนั้นกดติ๊กถูก จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ